ทีเจครับ
ช้างครับ
หรอ โอเค
<laughs> ทีเจครับ
ช้างครับ
ไม่ค่ะ คือแบบ
<laughs>
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ คือ
ไม่ค่ะ
ทีเจไปฟิลิปปินส์มะนิลาเกี่ยวกับ การศึกษา แล้วเวลาเข้ามาเมืองไทย ทีเจเข้าไปที่ไหนนะบูธของ immigration ไทย
อืม
แล้วก็เขาอ๋อทำไมอ๋อนี่แปลกนะ
อืม
แล้วก็ อันนี้ไม่เคยโดนแบบนี้ แล้วพนักงานคนผู้ชาย ดูหน้าตาเหมือน ยิ้มอยู่ แล้วก็เขา พาทีเจบางส่วน
อืมอืม
แล้วก็มีเก้าอี้นั่งที่นี่แล้วก็เขาเก็บพาสปอร์ตทีเจ ดูแล้วก็ ทำงานหรือเปล่า ถ้าทำงานก็ต้องเสียภาษีด้วยนะถ้าไม่จ่ายก็ ไม่โอเค
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ เขาพูดแบบนี้ แล้วก็ทำงานไม่ใช่ทำงานไม่ใช่ไม่ใช่หางานอยู่หางานอยู่ครับ
เออเออ
แต่เขาไม่นับถือ
อ่าไม่เชื่อ
เพราะว่ามันคนเกาหลีแล้วก็คนต่างชาติเยอะ ทำงานกับไม่มีวีซ่า
อ่าอ่าอ่า
อืม มันคนแบบนี้อันนี้เข้าใจได้ที่จะ ทำงาน7 ปีที่ไทยแล้วตามกฎหมายไม่ได้ผิดกฎหมาย
อ่าใช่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 ถูกต้องอืม
ใช่ไหม อืม แต่ เขาเอากระดาษ มา ทิ้งไว้ที่หน้าทีเจแล้วก็มีเส้นชื่อกับเกาหลี เขาพูดแบบนี้ แล้วที่จะรู้สึก สั่นมือ
อาจารย์เออเออ
<laughs> ตั้งแต่วันนั้นมือสั่น
เออเออเออ
แล้วก็ ไม่เคยโดนแบบนี้แล้วก็ทั้งหมดตามกฎหมายอยู่แต่
อืม
กลัวนิดหนึ่งด้วย
อ่า
วันนั้น
อ่าอ่า
ใจอ่อนใจเข้าห้อง
เออ
<laughs> แล้วก็มีอะไรนะ มีเพื่อน
เออ
แล้วก็มีของแล้วก็มี memory เรียกว่าจำที่จะความจำมีความจำด้วย
ความจำความเออ เออ ความทรงจำอืม
อ๋อความทรงจำ
อืม
แล้วก็เพื่อนเพื่อนก็เยอะด้วยใช่ไหม แล้ว รู้สึก กลับเหรอถ้ากลับก็ทำยังไง
ทำไมเขาต้องบังคับให้กลับอ่ะ
ก็ เขาคิดว่าทีเจเป็น คนที่ทำงานนอกจากวีซ่า
อ่าคือแบบว่าไม่ได้ทำแบบที่ถูกต้องอืมอืมอืม
เออ ใช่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 น่าจะคนที่ผิดกฎหมาย ถ้าคนอื่นถามว่าจะอยู่เมืองไทยนาน นานเท่าไหร่
เออ
ตอบไม่ได้ แค่ที่นี่มีที่ทำงานก็เลยอยู่ที่นี่ พูดแบบนี้แต่ วันตั้งแต่วันนั้น อ๋อ ที่จะรู้สึก อยากอยู่เมืองไทย <laughs> จริงๆไม่กับเกาหลี
เออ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 
อ๋อถ้าไปเกาหลีก็ไปเที่ยว อืม
บ้านอยู่เกาหลีนะ
อ๋อบ้านอยู่เกาหลีพ่อกับคิดถึงพ่อกับแม่แต่
เออ
ชีวิตของเขาเป็นชีวิตของเขา
อ่าอ่าอ่าชีวิตเราชีวิตเราก็ชีวิตเราอ่าอ่าอ่า
ชีวิตที่จะเป็นชีวิตของ ใช่ใช่ใช่ ก็เลยอ๋อ รู้ได้ว่าอ๋อ จริงๆตัวเองรู้สึกอยากอยู่เมืองไทย
อืม
แล้วเขา ตรวจอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เขาคุยกับบอสของเขาผู้จัดการเขา
อ่า
แล้วก็พาเขามาด้วย
อ่า
ทีเจนั่งอยู่ที่นี่ เสียใจเสียใจทำยังไงทำยังไงดี มันแบบนี้
ไม่อยากกลับเกาหลีแล้ว
อ๋อ อ๋อไม่อยากกลับเกาหลีอ๋ออ๋ออยากทำ YouTube
อ่าอ่า
คนที่จับทีเจแล้วก็หัวหน้าเขา หน้าทีเจเขาอธิบายว่าทีเจสาธารณะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อ่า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 
ทีเจพูดไทยได้เข้าใจได้ก็เขาอธิบายใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับถูกต้องถูกต้องถูกต้องทำแบบนี้ก็เขารู้ว่า <laughs> ทีเจอยู่ที่ไทยนานแล้วเขาเข้าใจว่าคนนี้เป็นคนปกติคนธรรมดา
อืมอืม
ก็เลย ต้องขอบคุณกับผู้จัดการเขา
อืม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 
ทำไมหรอครับ เขาบอกว่ายอมรับเข้าเมืองไทย อ๋อรู้สึก โล่งใจ
อืมอืม
โล่งใจนิดนึง
สบายใจ
สบายใจ แล้วเขาบอกว่า คิดว่าเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า ลองทำ YouTube
อ๋อเหรอ
อ๋อใช่เขาแนะนำทำ YouTube กับทีเจด้วย ทีเจ ไม่ได้รู้ว่าเขาพูดเรื่องนี้กับทีเจเพราะว่าเมื่อกี้เป็นกับเกาหลีแต่ตอนนี้ ลองทำ YouTube ไหม <laughs> อันนี้ ก็เฮ้ยอันนี้อ๋อดีใจเพราะว่าเขา
อ่าอ่า
support เหมือนแบบ support ทีเจด้วย <laughs> แล้ว
แต่ก่อนหน้านี้ยังไล่กูกลับประเทศเลย
ก็นั่นนี่กับเกาหลี เขาบอกว่า คุณหน้าตาโอเค แล้วพูดไทยก็เก่งด้วย
อืม
ก็ไม่มีสาเหตุที่ ไม่ทำ YouTube
อ่าอ่า
อืม
เห็นไหมไม่บอกแล้วว่าบุคลิกได้เชื่อไหมดิ
คลิป
บุคลิก개성
เคสองอ๋ออ๋อ่
ใช คือแบบว่าบอกแล้วว่าจุดดีของเราคืออะไรคือสูงหุ่นดีไงใช่ไหม แล้วคือ
สูงหุ่นดีใช่
คนไทย
สูงสูง
ผู้ใหญ่ไอ้ผู้ใหญ่ผู้หญิงคนเวลาดูซีรีส์เกาหลีอ่ะ คือชอบผู้ชายสูงคือมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือน ความชอบอ่ะ
อืมชอบสูงสูงสามประมาณ3 เมตรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่อยากคุยกับเสาไฟฟ้า สูง สูงตีสูงตี
สูงตี
สูงพอดีอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่
สูงตี
เข้าใจคำว่าหน้าตาหน้าตีไหม
อ่า
เนี่ยหน้าตี
นาตี
ไม่ใช่
อ๋อหน้าตี
ไม่ใช่คือหน้าตีไหม
หน้าเตะขา
คือหน้าตีคือเป็นคนที่ตาตีตาเล็ก
อ๋อ
เหมือนคนจีน
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า
คนไทยคิดว่าเราตาเล็ก
อืม
เล็ก
นะ
เป็น
จริงเล็กจริง
อ่า
มึงเล็กจริง
อ๋อ
<laughs> ไม่ยอมเล็กเหรอ
<laughs> ไม่ไม่เล็กนะ
แบบว่าเขาเรียก <laughs> คนไทยส่วนใหญ่จะเป็นคนหน้าคมหน้าเข้ม
อืม
เข้าใจของเราคมหน้าคมหน้าเข้มไหมมีจอน
อืมตา ตาใหญ่
จอนเยอะๆโหนดเยอะๆคิ้วเข้มๆแต่ตัว
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาเรียกคนหน้าคมคนไทยหน้าคมถ้าสมมติว่าอีกคนนึงก็คือ
อ๋อ
อีกแบบหนึ่ง ผู้ชายขาวตี๋สูงขาวตี๋อะไรเงี้ย
ตี
ตีคือแบบ
คือเรียกตาใช่ไหมเรียกส่วนตาใช่ไหม
อ่ะก็มันเป็นคำที่เรียก ภาพรวมของผู้ชายตีตีค่ะใช่ใช่ใช่โฟกัสจุดแรกคือตาตาเล็กตาตีเออเหมือนคนจีนอะตาตีอะไรทีเจนั่นก็เกิน
ยังไงก็เขาแนะนำว่าทำ YouTube ด้วย
คือเขาคงรู้แหละว่าแบบว่าเออทรงเนี้ย
อืม
ถ้าทำอะมันน่าจะแบบ